Squid Game 2 เดือด ชาวเวียดนามลั่นอาจแบนซีรีส์เกาหลีหลังพูดถึงสงครามเวียดนาม เมื่อความบันเทิงกลายเป็นประเด็นร้อนในระดับประเทศ ซีรีส์เกาหลีชื่อดัง Squid Game 2 กำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากผู้ชม ชาวเวียดนามหลังตอนที่ 2 มีการพูดถึงสงครามเวียดนามทำให้โลกออนไลน์เวียดนามปะทุด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน จุดเริ่มต้นของดราม่าฉากที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นหมายเลข 388 กล่าวถึงพ่อของเขาที่เคยเข้าร่วมสงครามเวียดนาม แม้จะเป็นเพียงบทสนทนาสั้นๆ แต่กลับกลายเป็นชนวนที่ทำให้ชาวเน็ตเวียดนามหลายคนไม่พอใจ พวกเขามองว่าการกล่าวถึงสงครามในมุมมองของทหารเกาหลีใต้ เป็นเรื่องที่ขาดความละเอียดอ่อนและอาจบิดเบือนประวัติศาสตร์ที่ยังคงฝังลึกในความทรงจำของชาวเวียดนามมีชาวเน็ตเวียดนามรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าการที่ซีรีส์กล่าวถึงทหารเกาหลีใต้ในสงครามเวียดนามเหมือนเป็นฮีโร่ถือเป็นการไม่ให้เกียรติประชาชนของเรา ไม่เพียงแต่ชาวเน็ตเท่านั้นภาครัฐของเวียดนามก็จับตามองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด โดยดูโค้ดเวียดรองผู้อำนวยการฝ่ายภาพยนตร์ออกมาเปิดเผยว่า กรมภาพยนตร์เวียดนามกำลังตรวจสอบเนื้อหาของซีรีส์และหากพบว่าผิดกฎหมายหรือไม่เหมาะสมอาจนำไปสู่การแบนซีรีส์เกาหลีทั้งหมดในประเทศ ในขณะที่ไทยเสียงตอบรับกลับตรงกันข้ามน่าสนใจว่าในประเทศไทย Squid Game 2 กลับได้รับกระแสตอบรับเชิงบวกโดยเฉพาะฉากที่ผู้เล่นหมายเลข 120 กล่าวถึงประเทศไทยในแง่ดี มีการพูดถึงวัฒนธรรมและความมีน้ำใจของคนไทย ส่งผลให้แฟนๆชาวไทยชื่นชมอย่างมากจนเกิดแฮชแท็กเชียร์ซีรีส์ดังกล่าวทั่วโซเชียลมีเดียวิเคราะห์เมื่อซีรีส์เล่นกับประวัติศาสตร์ที่อ่อนไหว หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการหยิบยกสงครามเวียดนามมาใส่ในซีรีส์บันเทิง นักวิจารณ์มองว่าการนำเสนอหัวข้อที่อ่อนไหวเช่นนี้อาจมีผลเสียมากกว่าผลดี ขาดความละเอียดอ่อนสงครามเวียดนามถือเป็นประเด็นที่ยังคงสร้างบาดแผลให้กับหลายครอบครัวในเวียดนาม การนำเสนอโดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้ได้รับผลกระทบอาจทำให้ผู้ชมรู้สึกถูกลบหลู่ เสี่ยงกระทบความนิยมแม้ Squid Game จะโด่งดังในระดับโลก แต่การกล่าวถึงสงครามที่ยังมีความขัดแย้งอาจทำให้เสียฐานผู้ชมในบางประเทศ ย้อนกลับไปในปี 2021 Squid Game ซีซั่นแรกสร้างปรากฏการณ์ด้วยยอดผู้ชมทะลุ 111 ล้านคนภายในเดือนแรก แต่สำหรับซีซั่น 2 ประเด็นทางประวัติศาสตร์เช่นนี้อาจกลายเป็นความท้าทายที่ผู้สร้างต้องจัดการอย่างระมัดระวังบทสรุปเส้นทางข้างหน้าของ Squid Game 2 คำถามสำคัญคือ Squid Game 2 จะยังสามารถรักษาความนิยมในระดับโลกได้หรือไม่ หรือซีรีส์นี้จะสะดุดล้มเพราะประเด็นอ่อนไหวที่หลีกเลี่ยงได้ยาก ทีมผู้สร้างจะจัดการกับแรงกดดันและกระแสต่อต้านจากเวียดนามอย่างไร อนาคตของซีรีส์อาจขึ้นอยู่กับความสามารถในการตอบสนองต่อความคิดเห็นของผู้ชมทั่วโลก หนึ่งสิ่งที่แน่นอนคือทุกสายตากำลังจับจ้องว่า Squid Game 2 จะก้าวข้ามดราม่าครั้งนี้ได้หรือไม่